สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็มีกิจกรรม skin Raz มวยไทยนะครับผม ไอ้เหี้ยลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ก็ถือว่าลดเยอะมากนะครับผม แล้วก็มาพร้อมแพ็คเอ่อหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม ก็จะได้ skin กับฮีโร่นะครับผม แล้วก็มีแบบกล่องสุ่มเก้าคูปองด้วยนะฮะ ก็แบบต้องใช้ดวงสุ่มอ่ะ อืม แล้ววันนี้ผมก็ ไม่ได้มาสุ่มนะครับผม ผมมาซื้อเอาชัวร์นะครับผม ซึ่งผมมีงบอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ซึ่งผมซื้อไปแล้ว แต่ ผมลืมอัด เฮ้ย กูลืมอัด แต่คือ skin นี้คือแบบสวยมากนะ คือแบบลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ต้องจับจองกันแล้วเนี่ย และใครที่เป็น main Raz นี่คือแบบห้ามพลาดอ่ะ จริงๆเลย สำหรับกิจกรรมนี้คือแบบนานมากนะก่อนจะมา ล่าสุดก็ห้าเดือนปะ ถ้าจะไม่ผิดนะ แบบ skin นี่เท่มากอะ โคตรเท่ ไม่รู้จะเท่ไปไหนแล้วอะ เอ้ย แล้วก็ได้กรอบรูปด้วยนะ คนดู สวยมาก แต่กูไม่อยากให้ดูแรงเลยว่ะ ไอ้เหี้ยแรงอย่างกากเลย ก็แต่ผมก็แบบเพิ่งกลับมาเล่นด้วยแหละ อืม คือแบบ skin นี้อะ ต้องมีอะ คนดู คนที่เป็น main Raz คือแบบต้องมีเลยอะ เนี่ยกรอบก็สวยอยู่นะเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ จะมาเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ก็ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ